สุขสบายดีท่านผู้ชม สุขสบายดีสมองสบอนเด้อ พบพ้อกับช่องชะนีป่าอีกคือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ท่งไฮ่ท่งนาท่านผู้ชม มื้อนี้เฮามาสวนมันอีกคือเก่าเนาะ อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าต้องมาเสียหญ้ามันอีกคือเก่า เพราะว่าหญ้ามันเฮายังเสียบ่ทันแล้ว เมื่อก่อนเฮาก็ออกมาเสียได้สี่คู่ท่านผู้ชม มันเฮาก็บ่หลายดอก สวนมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดท่านผู้ชมเอ้ย มากับน้องกิกกี้ นี่มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า เดี๋ยวเอาบักเสียมมา ป้าจะไปเสียก่อน อันนี้ก็สิเป็นต้นมะขามหวานท่านผู้ชม ในกลางอันลำมัน ต้นมะขามหวาน มันก็บ่งามปานใดดอกท่านผู้ชม ยังบ่เป็นหัวก็บ่ยังบ่จัก มาเสียหญ้ามัน สิไปหาเปลี่ยนบักเสียมก่อนท่านผู้ชม เพราะว่า ป้า งัวผู้ใดมากินกล้าแม่น้องอเนย กินจนว่าแปนบักละลายหนึ่ง <coughs> เสียมบ่เข้าท่านผู้ชม เฮาสิไปซื้อจกขยันมาเสีย <coughs> เพราะว่าจกอันนี้มันเสียบ่ได้ท่านผู้ชม บักเสียมมันเสียบ่ได้ เพราะว่าหญ้าหลายหลายมันกำลังขึ้น กำลังขึ้นเต็มเลยท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ชมบรรยากาศ ตามท่งไฮ่ท่งนาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ชมไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ เฮาก็ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่ง เบิ่งแล้วก็บ่ขันโฆษณาเนาะ ให้ชะนีมีรายได้ ชะนีก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปะ ชะนีก็ตอนนี้กำลังสิย่างเมือบ้านท่านผู้ชม ย่างเมือเฮือน ตอนนี้แดดแดด บรรยากาศก็แดดแฮงแฮงท่านผู้ชมเลย เพราะว่าเฮาออกมาเสียหญ้าเลย เสียมก็บ่เข้าเลย โอ้ย เฮาก็เลยว่า เฮาก็เลยสิเข้าเมือ เฮาสิไปซื้ออันจกขยันมาเสียท่านผู้ชม มันจั่งแล้วไว อันนี้นะ สับก็จะบ่อยากขาด <coughs> ไถนาหุดก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ไถนาหุดแล้วก็แดดแจ้แดดแจ้งพอดีให้หญ้าตายเนาะ ช่วงนี้ฝนยังบ่ตกเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ยังแห้งยังแล้ง เพราะว่ากล้าแม่น้องอเนยก็ยาว กล้าชะนีก็ยาวไปแล้วแหละ <coughs> น้องตาลเห็นยังได้อยู่เถียงนาเนาะ ปาดหน่อไม้หน่อไม้ท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกัน หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่ นี่ นี่ อู้ มดแดงไฟกำลังขึ้นเลย
ป้าลุง ปาดโธ่
เอาอยู่กิ๊ก
ให้แจกเนาะ
โอ๊ย นี่ได้หนึ่งอัน
ปาดโธ่ ตัวนี้ก็มี
หน่อไม้ หน่อไม้ โอ้ โอ้ มีแต่อันนั้น ชม อันนี้ก็หน่อใหญ่ท่านผู้ชม อันนี้คือก้อนหน่อไม้อยู่ในเถียงเนาะ เถียงสนีเองนี่แหละท่านผู้ชม ก้อนหน่อไม้มันยังเจ็บอยู่ ว้า หน่อตัวนี้ก็ใหญ่ตะกี้ จักสิสับทางใด เพราะว่าบักเสียมมันบ่เข้า
ว้าโธ่ เข้าไปในพุ้นป้าลุง พุ้น
หน่อด้านขาว
หน่อหลายอีหลีป้าลุง อ้า สี่ห้าหน่อ ป้าลุง ได้แล้ว ป้า
ได้อีกแล้ว
สองหน่อป้าลุง
ชม สองหน่อได้สามหน่อแล้ว
สองตะปูด
สามหน่อแล้ว หน่อนี่ยังตั้งอยู่เนาะ
กำลังขุด โหน
เสียมก็บ่
หน่อบักใหญ่ป้าลุง ตีกล่องตัวเอง
ท่านผู้ชม
ป้าลุง หน่อบักใหญ่เลย
ผมว่าอีกคือเก่า
ป้า
เป็นอันน้อยๆว้าวก็ยาก
ลายหน่อเลย
ก็ จะเอาไปเฮ็ดเมนูตำแจ่วกะปิท่านผู้ชม ต้มหน่อไม้กับแจ่วกะปิกินเนาะ พอแกงเขาก็แกงแล้ว ต้มก็ต้มแล้ว จะไปต้มแบบเห็ดแจ่วกับน้ำแจ่วกะปิกินท่านผู้ชม ได้สี่หน่อ ได้สี่หน่อ ปะ สับเข้าไปค่ะ สับเข้าไป โอ้หน่อไม้ใหญ่ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ นี่ออกมาแล้วจ้า จั่วๆเลย ว้าว ตอนนี้กำลังสับหน่อไม้ท่านผู้ชม สับเอาหน่อเอาแหนงมัน
ตัวหลุมหน่อใหญ่
โอ้ไปงัดเขากันค่ะ น้องตาลเลาะอยู่โพน้องตาลลงทง ตอนนี้อยู่ไห่อยู่หน้าท่านผู้ชม มาเบิ่งหน่อไม้ชะนีป่า นี่หน่อไม้ชะนีป่า เขาสิเอาไปอันสิเฮ็ดเมนูหยังกินตะแลงท่านผู้ชม เขาสิเอาไปต้ม
มีแต่หน่อใหญ่ๆปะลุง
ไปต้มแล้วเฮ็ดแจ่ว
สบายดีปะลุง
เฮ็ดแจ่วอันน้ำแจ่วกะปิกินท่านผู้ชมจะว่าแซ่บเนาะเปลี่ยนแจ่วบ้าง บริคุดจิหล่อไปป่นกินกาบท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดแจ่วกินเลย ถึงขนมขนมน้ำท่านผู้ชม
ปันโอ
แม่น เฒ่าอะไรยังกินพันโออยู่ท่านผู้ชม <laughs> กินน้ำกันจังเมื่อ
ยังมาจับมัน อุ้ยเหล็กนะ อันแมงอะตาโลนี่ดิ อันตอนนั้นมันอยู่ในตอมีหนูเอามากินสองตัว
แม่
แมงตาโล มันมีคนในมาจีกินนะ
ว่าพ่อใหญ่จ่อยอยู่หน้าคือบินพ่อใหญ่จ่อยเนาะ แต่เราอยู่ไสกันแน่ท่านผู้ชม
เราลงไปเฮ็ดเวียก
มาเสียหญ้ามันกันอัน
อยู่วัด
ได้อันน้อยหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่าบักเสียมบอกเขาเอาสิเมื่อเฮาสิเมื่อพ้นเสียมก่อน เฮาจึงสิมาเสียใหม่ เพราะว่าไปซับจะได้กันตึดตึดตึดยังคือเก่า เอาเสียมมันปูจักเอาซับยังซับยา ไปะน้องกิกกี้เดินทางต่อไปค่ะ ซับน้ำพี่หมอบก่อน เขาเลี้ยวเห็นอยู่ในทางดอกท่านผู้ชมเขาก็เลยซับ พอมันงามโพดงามโพ งามโพดงามโพงามปลาเลือปลา
มาคืนมาคืน คืนคืน โอ
โอ้โห
้
ไปเลยจ้าน้องกิกกี้ เบิ่งบรรยากาศทางเมื่อหน้าของสนีตอนนี้อ่ะสิล้มตลอดไทยท่านผู้ชม เพราะว่ารอบๆข้างก็สิมีหัว เขาเจ้าเห็ดหัวอันอ้อมหน้าเนาะก็สิบ่มีบ่อนทางเที่ยวปานใดท่านผู้ชม เพราะว่าหน้าสนีสิเป็นแบบว่าอยู่กลางหมู่ท่านผู้ชมเอ้ย ว้าย ว้ายบ่เป็นรถจากใต้แล้วเฮ้ย ว้าย
หัวเทียนเลย
หัวเทียนมาลอย เมื่อกะมาหัวเทียนเบิ่งเด้อ
หัวเทียนกับก่อน
โอ้ โอ้ รถสิบ่ไหวแล้วท่านผู้ชมตอนนี้รถสิเอ็น สิดับแล้ว จะขึ้นน้ำมันบ่ลงนี่แหละ โอ้